แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดดูสนอำเภอควนโดนนะคะ สินค้ามือสองนะคะที่นี่เนี่ยมีเสื้อผ้ามือสองเยอะแยะมากมายเยอะๆๆๆๆๆละลานตาไปหมดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราหิวโหยเขาเรียกอะไรโหยหาเหงาหงอยมากเลยเพราะว่าเพราะว่ามันปิดเพราะโควิดใช่ไหมแต่เนี่ยกลับมาแล้วนะคะเขาเปิดแล้วขอบคุณมากเลยที่กลับมานะคะตลาดนัดดูสนเป็นที่สถิตของพวกเรานะคะ ตลาดนัดที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดสตูลก็ได้เป็นแหล่งสินค้ามือสองที่ใหญ่มากๆถ้าใครต้องการที่จะมาหาของแปลกๆของมือสองแปลกๆเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าเนี่ยให้มาที่นี่ ตลาดนัดดูสนตั้งอยู่ในอำเภอควนโดนของจังหวัดสตูลนะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยก็ประมาณยี่สิบสองกิโลนะคะแต่ถ้ามาจากหาดใหญ่นี่ก็ประมาณเก้าสิบกิโลแต่ว่าตลาดเนี่ยหาง่ายมากๆเพราะว่าตั้งอยู่บนทางหลวงสี่ศูนย์หกนะคะซึ่งตลาดก็จะเปิดในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเลยเอาละค่ะ ไปช้อปปิ้งกันดีกว่าพูดเยอะแล้วไป ทำงานได้ โคตรเลยนะตัวเนี้ย
คือทุกตัวเอาไปใส่ทำงานทุกตัว
ลองเลยนะ อะไรนะ
แต่ไม่เคยได้ใส่ทำงาน
แต่ทำงาน ฟังก่อนฟัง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 ได้เลย พอดีเลยอ่ะ
เออ สวยสวย
มันคือความลงตัวเราคือคู่กัน ฉันเป็นของของเธอคู่ค้าที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวตัวนี้หกสิบบาทยังไม่ต่อเลย ต่อเขาคงจะไม่ให้แหละก็คงไม่ต่อละ หกสิบบาท ขอตั้งหน่อย งบประมาณของเราวันนี้
เท่าไหร่คะ
สามร้อยบาท ต้องใช้ให้หมดด้วยนะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวยืมตังค์เพื่อน
จำว้าวเลย นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ร้านต่างๆนั้น นี่ จริงๆของที่นี่เนี่ย มันก็แบบราคาไม่ได้แพงมาก คือเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะหนึ่งร้อยบาทแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทก็มี เหมาะกับคนที่แบบจริงๆสนใจในแบรนด์แต่ว่า อยากได้ของถูกงี้ก็มาหามาซื้อได้มาเลือกได้นะคะลองดูว่าเฮ้ยมันถูกใจมัน อาจจะเจอของที่ถูกใจอะไรแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้ามือสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก มาจากอเมริกานะมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาจากแถวเอ่อเกาหลีใต้เพราะว่าพวกประเทศพวกนี้เป็นเป็นประเทศ ผู้นำแฟชั่นเนาะ สินค้าต่างๆก็เลยมาจากประเทศเหล่านี้นะคะ โอ้ตัวนี้สวยเลย ได้เลย ลอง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 ก่อนนะจ๊ะ อะไรจ๊ะ เจอแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า อ่าเป็นเนื้อคู่เป็นเนื้อคู่หรือเป็นเนื้อข้าง ดูเหมือนว่าแขนนะโอเคได้อยู่แต่ว่า ส่วนลำตัวมัน มันเล็กไปหน่อยนึงอ่ะ มันสั้นไป ไม่ไม่มันมันสั้นไป หรือว่าใส่ทับไปเลย แต่ก็สวยดีนะ ดูราคาก่อน อุ้ยสามสิบบาท ตัวนี้สามสิบบาทนะทุกคน
พอสามสิบบาท
สามสิบบาทนี่ใส่ได้ทันทีเลย
สวยเลย ยาวมากอย่างนี้
แต่มันสั้นไปอ่ะเราว่ามันไม่โอเค ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า แม่ค้าที่นี่ก็น่ารัก
อืม มันแปลกแปลก แปลกๆไหมอุ้ยสีนั้นสวยที่น้องก็ถือที่น้องก็ถือสวย ภาวนาภาวนาว่าน้องน้องจงอย่าน้องน้องจงอย่าเอาไปน้องจงอย่าเอาไปถอดเสื้อตัวนี้ก่อน น้องวางค่ะน้อง ตัวนี้มันก็สวยนะ
ราวนี้สวยทุกตัวเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเราเนาะ มันแบบ มันไม่มันมันโอเคแต่ว่าไซส์เราหุ่นเรามันไม่ได้มาตรฐานไง คือแบบพอใส่แล้วมันแบบโอ๊ยมัน
คือคือเสื้อเขาดีแต่ว่าตัวเองไม่ดี
เสื้อสั้นบ้าง
ไม่ไม่ดีพอ
เสื้อเล็กบ้างอะไรใหญ่โอ้มันก็เลยแบบปล่อยปล่อยเขาไป คือ แนะนำนะเสื้อผ้าถ้ามาซื้อถ้ามันไม่ใช่ก็ แขวนกลับไว้ที่เดิมนะเสื้อผ้าไม่ใช่แฟนที่จะเอ้ยลองใส่ดูก่อนลองคบดูก่อนใช้เวลาคบหากันแล้วเสื้อผ้าไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นเหมือนแฟนได้นะที่จะปรับนิสัยกันได้นะคะปล่อยเขาไปค่ะปล่อยเขาให้คนที่เหมาะสมกว่า ซื้อเข้าไปนะคะเราไปหาตัวอื่นที่เหมาะสมกับเราจ้ะไปค่ะ อะไรหรอ ทำไมนี่หรอเรแบนนี่หรอทำไม
นี่แบบนี้ขับได้
หรอ ผ่อนได้ไหมถามไม่ผ่อนได้ไหม
ผ่อนอีออนได้ไหม
อ่ะใส่กระเป๋ากลับบ้านเลย ตลาดนัดดูสนเนี่ยนอกจากจะมีเสื้อผ้ามือสองเยอะแล้วนะคะ สิ่งที่เยอะกว่านั้นก็คือของกินค่ะทุกคนของกินเยอะมากจะเป็นของกินของพื้นบ้านของที่นี่หรือว่าเป็นของกินที่เราพ่อค้าแม่ค้าเขาเอามาขายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเยอะขนาดไหน นี่เราอยู่ที่โซนอาหารของตลาดนัดดูสนนะคะ คนเยอะมากเลย นี่ก็คือปลาหมึก เราก็เดินไปเรื่อยๆนะไปหาของกิน ดูซิว่าเราจะเจออะไรที่ถูกใจบ้าง นะจ๊ะ อืมนี่คือสารพัดยำ โอ้ย เอาเคบับเนื้อหนึ่งจ้ะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ด เอากลางๆ เรามาซื้อเคบับกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอเคบับแป๊บหนึ่ง นี่พ่อค้ากำลังทำให้เราอยู่เลย นี่คือร้านเคบับ เจ้าเดียวในดูสนนะคะ รอแป๊บ รอแป๊บ นี่คือยังไม่หมดนะ นี่เราเดินมา สองล็อกแล้วนะคะ นี่คือยังไม่หมด นี่ก็ยังเดินต่อไปอีก นี่ก็คือแบบว่าถนนคนเดินที่เป็นอาหารล้วนๆเลย ขายของล้วนๆเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบของแบบของทอด ซูชิ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการช้อปปิ้งตลาดนัดดูสนวันนี้เราได้ของมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ของกินก็เพียบด้วยในเวลาสมควรแล้วเรา กลับเออเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ